สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มา เก็บลูกหม่อนที่สุกแล้วนะคะ จากต้นนะคะ ที่บ้านนี่เยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นหม่อนนะคะ นี่นะ ดกด้วยนะคะ ดกด้วยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ เยอะเลยนะคะ หม่อนนี้เราถือว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงไหมนะคะ เป็นพืชชนิดเดียวที่สามารถเลี้ยงไหมพันไหมได้นะคะ ปลูกคือเอาใบไปเลี้ยงไหม หรือไม่ก็ปลูกกินผลก็ได้นะ อย่างบ้านยายพันธุ์นี่ปลูกกินผลนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปชมนะว่าดกแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ลูกหม่อนนี่ดกมากนะคะ นี่มาดูลักษณะนะคะ ใบก็จะเป็นใบลักษณะรูปหัวใจนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือผลนะคะ ผลถ้าเป็นยังไม่แก่จัดก็จะออกสีเขียวๆ อย่างนี้นะคะ ถ้าแก่จัดก็จะเป็นสีแดงเข้มนะคะ แต่ถ้าสุกจริงๆ ก็จะเป็นสีดำเลยนะคะ จะให้เพื่อนๆ ชม นี่นะคะ สีดำนี้เก็บได้นะคะ เก็บได้นะคะ แล้วก็เอาหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวยายพันธุ์จะเก็บแล้วก็ชิมหวานนะคะ ถ้าไม่มีสีแดงอยู่เลย ถ้าเป็นสีดำนี้หวานมากเลยนะคะ นี่นะคะ เก็บใบหม่อนนี้หวานนะคะ ตัวนี้ลูกใหญ่ๆ เลยนะคะ <laughs> นะคะ อันนี้โน้มกิ่งลงมานะคะ ลักษณะที่จะให้ผลดกก็คือเอาขึ้นสูงๆ นี่เราโน้มกิ่งลงมาเลยนะคะ โน้มกิ่งลงมา โน้มกิ่งแล้วก็ติดทุกข้อเลยนะคะ ทุกข้อเลยนะคะ หวานนะคะ สดๆ จากต้นเนาะ วันนี้ก็จะมาเก็บนะคะ เก็บให้ที่สุกนี่นะคะ บางคนก็ชอบนะคะ บางคนก็ชอบกินสุกๆ บางคนก็ชอบกินที่ยังไม่สุกเท่าไหร่ ที่แดงๆ เปรี้ยวนะคะ กินเปรี้ยวๆ ก็ได้ หรือว่ากินสุกๆ ก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะคะ นี่คือ ให้เพื่อนดูนะคะ ต้นหม่อน ยายพันธุ์นี่มีสวนหม่อนนะคะ มีอยู่ประมาณสัก 10 ต้นนะคะ 10 ต้น อันนี้สวนมะพร้าวเนาะ อยู่กับต้นมะพร้าวนี่นะคะ ก็คือ ที่ปลายนี่จะโน้มกิ่งลงมาทั้งหมดเลยนะคะ จะโน้มกิ่งลงมา มันไม่สูงนะคะ โน้มกิ่งลงมา นี่นะคะ กิ่งอย่างนี้ก็คือโน้มลงมาเลยนะคะ โน้มลงมานี่นะคะ เราก็จะได้เก็บนะคะ มันก็จะสุก ว้าว เยอะเลยนะคะ เยอะเลย ลูกหม่อนเนาะ <laughs> มาเก็บได้เลยนะคะ มาเก็บได้เลย ใครอยากมาก็มาเก็บนะคะ ที่สวนนี่แหละนะคะ ที่สวน ว้าว ดูสิคะนี่นะ เยอะเลยนะ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วนี่นะคะ ยายพันกำลังจะปลูกเสริมอีกต้นหนึ่งนะคะ โตเร็วนี่ก็เป็นผลแล้วด้วยนี่นะคะ นี่นะคะ เป็นผลแล้วด้วยนะคะ นะคะ ว้า เหลือเยอะเลยนะคะ พวกนี้นี่นะคะ เป็นต้นนี่ยังเหลือเยอะเลย ว้า อ้าว วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ